ผักกาดขาวของเราด้วยเชือก
ชมวิธีการห่อผักกาดขาว ของเราง่ายๆด้วยเชือกฟางค่ะ ง่ายๆสไตล์บ้านๆด้วยเชือกฟางค่ะ แล้วก็จับ กาดของเรา เรียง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 กันแล้วก็ จับขึ้นมา ผูกรวมกันไว้นะคะ วิธีการ ห่อผักกาด ห่อผักกาดขาวของเราด้วยเชือกฟางผักกาดของเราก็จะได้เป็นห่อ ให้เรากิน สวยๆปลอดสารนะคะเราจะไม่ใช้ สารเคมีฉีดผักของเรา ต้นไหนใหญ่เราก็มัดเลยนะคะต้นเล็กๆเราก็จะไว้รัดทีหลัง วิธีการ ห่อผักกาดขาวด้วยเชือกฟาง เราไม่ต้องรัดแน่นเด้อทุกคน เราไม่รัดแน่นนะคะ ผักกาดขาวของเราห่อผักกาดขาวกันค่ะ ถึงเวลาห่อกันแล้วเนาะ ได้เวลาห่อผักกาดขาวของเราสวยๆนะคะทุกคน ห่อด้วยเชือกฟางค่ะ ต้นไหนเล็กเราก็ยังไม่ห่อนะคะทุกคนเราก็ห่อที่ต้นใหญ่ๆก่อนเพราะว่า มันก็อุดมสมบูรณ์ไม่เท่ากันเพราะว่าเราปลูกตามธรรมชาติเราก็จะเอาเชือกฟางผูกเฉพาะต้นที่ใหญ่ๆนี่คือวิธีการห่อผักกาดขาวค่ะด้วยเชือกฟางง่ายๆสไตล์บ้านๆของเรา มีหญ้าเราก็ถอนหญ้าออกด้วยเด้อ อันไหนที่มีหญ้าเราก็ถอนหญ้าออกจากผักกาดของเรา ใบที่เราไม่เอาเราก็ ใบ ใบเลี้ยงชุดแรกของเราเราก็จะเด็ดออกเลยนะคะเราจะไม่เอาไปมัดรวมกัน นี่เราก็เด็ดออกเลยนะคะ ก็ มัด ห่อผักกาดขาวของเราด้วยเชือกฟาง ง่ายๆสไตล์ไทยบ้าน มาค่ะมาห่อผักกาดขาวของเรา ใบเลี้ยงแรกเราก็เด็ดออกเลยนะคะ วิธีการห่อผักกาดขาวค่ะ ห่อผักกาดขาวด้วยเชือกฟางค่ะ เราจะมัดแน่นๆนะคะทุกคน ถ้าเชือกฟางยาวไปเราก็ตัดออกเลยแล้วก็เอา กรรไกรตัดออกได้เลยนะคะวิธีการรัด ผักกาดขาวห่อ ด้วยเชือกฟาง เราจับมันก็จะลงนิดนึงเนาะแล้วก็ วิธีการง่ายแสนง่ายนะคะห่อผักกาดขาวด้วยเชือกฟาง เรียบร้อย วิธีการง่ายๆค่ะ ห่อผักกาดขาวด้วยเชือกฟาง <laughs> จับ ยอด จับใบแล้วก็ใบเลี้ยงแรกแล้วก็เด็ดออกเลยนะคะ แล้วก็เด็ดออกแล้วก็ เอายอดเอายอดผักกาดขาวของเราไว้ข้างในแล้วก็ใช้เชือกฟาง หมุนรอบหนึ่งหรือสองรอบก็ได้นะคะ เราก็จะมัดไม่แน่น ก็ใช้เชือกฟางรัดเบาๆเนี่ยเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือวิธีการห่อผักกาดขาวด้วยเชือกฟางนะคะทุกคน ก็พยายามให้ยอดของเขาอยู่ในในห่อ ใบใบเลี้ยงแบบนี้เราก็ตัดออกเลยเด็ดออกเลยนะคะ แล้วก็เอาเชือกฟาง รัดเบาๆแล้วก็จะรัดให้แน่น พอพยุงช่วยให้เขาเป็นห่อสวยๆใหญ่ๆให้เราได้ทาน อันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ วิธีการห่อผักกาดขาวด้วยเชือกฟางแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆของเราค่ะ ก็ช่วงเรามัดแรกๆก็ต้นของเราก็ของของผักก็จะจะยังไม่แข็งแรงแล้วก็ต้องใช้พยุงให้ต้นผักกาดของเราแข็งแข็งตัวแล้วก็ใช้ฝุ่นกลบๆแบบนี้ก็จะได้ห่อผักกาดขาวสวยๆให้ทานนะคะทุกคน นี่คือวิธีการถ้าต้นต้นไหนที่ มันยังไม่ใหญ่ตัวตัวใหญ่แล้วก็ ต้นเล็กๆเราก็ยังไม่ห่อนะคะเราก็จะห่อแต่ต้นที่ใหญ่ขึ้นมาสักนิดพอห่อนั่นแหละค่ะแล้วก็จัดการ เก็บเก็บเก็บยอดผักกาดไว้ข้างในแล้วก็ใช้เชือกฟางผูกรอบ ต้นผักกาดของเราก็จะได้ ทานผักกาด ห่อสวยๆอร่อยอร่อยกรอบๆเราก็ช่วยพยุงให้เขาลำต้นแข็งแรง นี่วิธีการ ห่อผักกาดขาว ง่ายๆสไตล์บ้านๆของเราค่ะ จะผูกกี่รอบก็ได้นะคะแต่ของเราก็ จะผูกรวบมาสองรอบแล้วก็มัดเชือกฟางไว้ เก็บใบเลี้ยงแรกๆออกด้วยเนี่ยก็จะได้ผักกาดขาวห่อสวยๆค่ะไว้ทาน ง่ายๆสไตล์บ้านๆของเรา <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนถ้าเชือกฟางเรายาวไปเราก็ใช้กรรไกรตัดออกได้นะคะมาชมวิธีการ นี่คือวิธีการห่อผักกาด ต้นไหนเล็กเราก็ยังไม่ห่อนะคะเราก็จะห่อแต่ต้นที่ใหญ่ๆโตๆไปแล้ว <laughs> นี่เรียบร้อยค่ะ วิธีการห่อผักกาดขาวของเรา แบบง่ายๆค่ะด้วยเชือกฟาง อย่าผูกอย่ามัดอย่ามัดแน่นนะคะ แล้วก็ วิธีการเรียบร้อยค่ะ ต้นไหนเล็กเราก็ไม่ปลูกไม่ไม่ยังไม่ยังไม่รัดนะคะเราก็จะรัดแต่ต้นใหญ่ๆสวยๆ ห่อผักกาดขาวไว้ทานกันค่ะ เรียบร้อย ต้นไหนที่สี่แล้วก็ บางต้นก็ยังไม่โตเลย ต้นไหนที่ยังไม่จ้า ผักกาดขาว วิธีการก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ห่อ และนี่คือวิธีการ ห่อผักกาดขาวของเราด้วยเชือกฟางนะคะทุกแบบบ้านๆผักกาดขาวห่อของเราเรียบร้อยค่ะสวยๆวิธีการก็ ไม่ยุ่งยาก เราก็มีแค่เชือกฟาง สมัยก่อนไม่มีเชือกฟาง พ่อกับแม่ก็จะพาเอา ต้นกล้วยมาตัดตัดตัดแล้วก็มาผูกผูกผูกแบบนี้ค่ะ นี่คือวิธีการห่อผัก กาดขาวของเรา